สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับดิฉันปาจารีสวนสินพงศ์ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทรงพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งชาวเบลเยียมในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรเบลเยียมซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข้อความพระราชสารดังนี้ สมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิปแห่งชาวเบลเยียมกรุงบรัสเซลส์ในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรเบลเยียมหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวเบลเยียมมีสันติสุขและความก้าวหน้ารุ่งเรืองสืบไปเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ได้เห็นว่ามิตรภาพอันยาวนานและทรงคุณค่าระหว่างราชอาณาจักรและประชาชนของเราทั้งสองได้เจริญงอกงามเพียงใดในระยะเวลากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันความสัมพันธ์ที่มีมายาวนานนี้ได้ดำเนินมาด้วยความเข้าใจอันดีและความใกล้ชิดระหว่างพระราชวงศ์และประชาชนทั้งสองฝ่ายหม่อมฉันมั่นใจอย่างยิ่งว่าด้วยความสัมพันธ์อันใกล้ชิดและแน่นแฟ้นประเทศทั้งสองจะยังคงเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนหลากหลายด้านทั้งในระดับทวิภาคีและภายใต้กรอบอาเซียนสหภาพยุโรปให้เจริญรุดหน้าต่อไปโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยวการส่งเสริมสุขภาพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าของประเทศและประชาชนต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะพระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางสาวศิวาพรพงษ์เจริญเลขานุการมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือโหราศาสตร์ไพ่เทวานุภริตและอุปกรณ์ประกอบการพยากรณ์ ในโอกาสนี้พระครูโสพลธรรมประดิษฐ์ทิตะสาโรเจ้าอาวาสวัดควนอุโบสถตำบลปริกอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชและพระครูพิสิทธิ์ปุญญากรวีรพงศ์วรปัญโยเจ้าอาวาสวัดประดิษฐารามเจ้าคณะตำบลบางรูปอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมเข้าเฝ้าถวายรูปหล่อเหมือนพระครูธรรมิสรานุวัตรหลวงพ่อแดงอิสโรขนาดหน้าตักห้านิ้วและเมล็ดพันธุ์ข้าวไร่ดำนิน นายอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนายอนนท์สิริแสงทักษิณกรรมการบริหารธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมโครงการ ซี ไอ เอ็ม บี Charity Pop สมทบทุนมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย นายวิทยาวัฒนโสพลวงศ์ประธานกรรมการมูลนิธิเผยแผ่คุณธรรมเพื่อการสงเคราะห์เด็กกาจีจินเกาะนำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าห่มกันหนาวเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัยกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญทองคำที่ระลึกองค์เทพบดีเหี่ยงเทียงเสียงตีพร้อมด้วยหนังสือและสิ่งของที่ระลึกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองศาสตราจารย์อนันต์ชัยคงจันทร์ข้าราชการบำนาญสังกัดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำคณะอดีตอาจารย์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวสมทรงยนตรรักษ์รองประธานฝ่ายหาทุนมูลนิธิช่วยการสาธารณสุขชุมชนมสชและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายวิบูลย์เลาหะพงษ์ชนะประธานกรรมการบริษัทกรุงไทยแทรกเตอร์จำกัดนำครอบครัวนายวิบูลย์เลาหะพงษ์ชนะครอบครัวนายกิติพงษ์เตรัตนชัยครอบครัวนายวิชิตชินวงศ์วรกุลครอบครัวนายสมศักดิ์ถนอมวรศิลป์ครอบครัวนายประจักษ์กาญจนพิมลและครอบครัวนายสมเกียรติเหล่าทวีสุขเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนการก่อสร้างอาคารแสดงผลงานวิจัยณอุทยานธรรมชาติวิทยาอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจชัยวานิชสิริผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางมัทุวลี สถิตยุทธการประธานโครงการแบรนด์พลังเลือดใหม่ต่อพลังชีวิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบรนด์ยังบลัด สองพันยี่สิบสี่ และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดการโครงการดังกล่าวเพื่อสนับสนุนกิจการของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดสื่อภาพนิ่งอินโฟกราฟิกหัวข้อการเตรียมตัวก่อนบริจาคโลหิตชิงโล่พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานโล่รางวัลด้วย นางสาวสิรินาถกิจภากรประธานโครงการเต็มใจและคณะผู้จัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อบริจาคโลหิตของกลุ่มเยาวชนระดับอุดมศึกษาชิงโล่พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดกิจกรรม ในโอกาสนี้ผู้แทนทีมที่ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานโล่รางวัลด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาเนื่องในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเวียดนามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ที่จังหวัดกาญจนบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณอนุสาวรีย์แห่งความกล้าหาญและเสียสละของทหารไทยในสมรภูมิเวียดนามค่ายสุรศรีกองพลทหารราบที่เก้าอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเนื่องในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเวียดนามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อระลึกถึงวีรกรรมของทหารผ่านศึกเวียดนามและอุทิศส่วนกุศลแด่ดวงวิญญาณนักรบไทยที่เสียชีวิตในสมรภูมิประเทศเวียดนาม ทั้งนี้สงครามเวียดนามเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยสิบ โดยประเทศไทยได้ส่งกำลังทหารทั้งสามเหล่าทัพเข้าร่วมปฏิบัติการช่วยเหลือและบรรเทาสถานการณ์อันความตึงเครียดระหว่างเวียดนามใต้กับเวียดนามเหนือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า มีทหารที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ ห้าร้อยสามสิบเก้า นาย ต่อมากองทัพบกได้สร้างอนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกเวียดนามขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่วีรกรรมของทหารไทยที่ได้เดินทางไปปฏิบัติการรบร่วมกับชาติพันธมิตรและเพื่อเป็นที่ระลึกถึงคุณความดีและความเสียสละของทหารที่สละชีวิตในสงครามในครั้งนั้นซึ่งได้นำพาชื่อเสียงและเกียรติยศมาสู่ประเทศไทย ทั้งนี้อนุสาวรีย์แห่งความกล้าหาญและเสียสละของทหารไทยในสมรภูมิเวียดนามได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอนุสาวรีย์เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยสมาคมทหารผ่านศึกเวียดนามได้ลงมติในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเวียดนาม ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์พร้อมใจร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์จากสำนักพระราชวังและกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์พร้อมใจเข้าร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชเป็นหน่วยบริการในการรับบริจาคโลหิต สำหรับกิจกรรมการบริจาคโลหิตเป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมายึดถือปฏิบัติโดยมีพระราชประสงค์ให้ข้าราชบริพารในพระองค์เป็นแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดีมีจิตอาสาจิตสาธารณะมีความเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมีความกตัญญูตอบแทนบุญคุณแผ่นดินร่วมทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนและไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน โดยวันนี้มีข้าราชบริพารผ่านการคัดกรองร่วมบริจาคโลหิตจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คนได้โลหิตรวม หกหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งทั้งหมดจะนำไปใช้เป็นโลหิตสำรองสำหรับช่วยเหลือและรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่างๆเพื่อให้ผู้ป่วยทุกคนกลับมามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขสมดังพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมุ่งหวังให้ประเทศชาติมั่นคงและประชาชนมีความสุข มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชนเพื่อนพึ่งพาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ที่ Horizon Village Resort และสวนพฤกษศาสตร์ทวีชน จังหวัดเชียงใหม่ ศาสตราจารย์พิเศษ ดรสุรเกียรติเสถียรไทย รองประธานกรรมการที่ปรึกษาและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชนเพื่อนพึ่งพาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ สามสิบ เพื่อสนองพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา องค์ประธานกรรมการมูลนิธิที่พระราชทานพระดำริให้มูลนิธิมุ่งเน้นเฝ้าระวังก่อนการเกิดภัยพิบัติโดยเฉพาะปัญหาภัยพิบัติจากเหตุอุทกภัยและดินถล่มเพื่อลดความสูญเสียและบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎร โดยมูลนิธิได้ให้การสนับสนุนงบประมาณและอุปกรณ์ต่างๆในการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายเน้นการสร้างระบบเตือนภัยล่วงหน้าและจัดตั้งเครือข่ายในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศเพื่อให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังภัยการเตือนภัยและอพยพกรณีประสบภัยพิบัติรวมทั้งมีการบริหารจัดการน้ำในระดับชุมชนอย่างยั่งยืน ปัจจุบันมีเครือข่ายครอบคลุม สามร้อยเก้าสิบห้า แห่งทั่วประเทศ จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้นะคะ ช่วงนี้ดิฉันปาจารีสวนสินพงศ์พร้อมทีมงานขอขอบพระคุณในการติดตามสวัสดีค่ะ